น้องเบนเอาการ์ดมาให้แม่เหรอลูกวันนี้
ค่ะ ยังค่ะพี่เอค่ะ
ยังไม่ได้เอาการ์ดมาให้เลยวันนี้ลูกมาทำอะไรอะลูกขามาหาแม่เอมาขออนุญาต
มา มาขออนุญาตก่อนค่ะแม่
ขออนุญาต
ขออนุญาตมีผัวค่ะ
อ๋อ นึกว่ามีไปแล้วอ๋อตกลงยังไม่ได้การโอเค
ยังไม่ได้ไงยังไม่ได้
แม่อนุญาตแม่อนุญาตลูกนะแม่อนุญาตคืนนี้ไปทำหน้าที่ต่อได้เลยแม่อนุญาตแล้วนะลูกนะนะลูกนะแม่อนุญาตแล้วนะลูกนะ
ได้ค่ะ แม่เลยอ๋อได้
สำหรับคนคนนี้ค่ะขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วนะคะสำหรับนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างเบนซ์ปุณยาพรค่ะหลังจากที่หวานใจอย่างคุณแก๊ปเนี่ยทายาทโรงแรมดังเมืองพัทยาทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่กรุงปารีสฝรั่งเศสค่ะล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าทางด้านของเอศุภชัยเนี่ยมีการออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะเปิดเผยเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะมีการคุยกันกับสาวเบนซ์ที่บ้านสาวเบนซ์ก็บอกว่าขออนุญาตมีผัวค่ะแม่พี่เอก็เลยมีการระบุข้อความเหมือนกันนะคะบอกว่าคุยกับน้องเบนซ์แบบขำๆกันนะคะห้ามคิดมากนะคะถึงจะไม่ใช่น้องในสังกัดแต่รักน้องเบนซ์นะคะขอให้น้องมีความสุขในทุกๆวันบรรยากาศจะอบอุ่นขนาดไหนไปชมคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ
น้องเบนเอาการ์ดมาให้แม่เหรอลูกวันนี้
ค่ะ ยังค่ะพี่เอค่ะ
ยังไม่ได้เอาการ์ดมาให้เลยวันนี้ลูกมาทำอะไรอะลูกขามาหาแม่เอมาขออนุญาต
มา มาขออนุญาตก่อนค่ะแม่
ขออนุญาต
ขออนุญาตมีผัวค่ะ
อ๋อ นึกว่ามีไปแล้วอ๋อตกลงยังไม่ได้การโอเค
ยังไม่ได้ไงยังไม่ได้
แม่อนุญาตแม่อนุญาตลูกนะแม่อนุญาตคืนนี้ไปทำหน้าที่ต่อได้เลยแม่อนุญาตแล้วนะลูกนะนะลูกนะแม่อนุญาตแล้วนะลูกนะ
ได้ค่ะ แม่เลยอ๋อได้เลยได้เลยค่ะแม่
แม่อนุญาตนุยแล้วนะนุยนะ
ขอบคุณมากค่ะพี่เอค่ะโอ้ย
นะนะนะค่อยหนุ่ยรักหน่อยเจ้าวันตัววันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคืนนี้ค่อยหนุ่ยทำหน้าที่นะหนุ่ยก็อนุญาตแม่แล้ว
หนู คืนคืนนี้แหละเป็นของหนู
อ่าโอเค <laughs> เอ่ออะไรนะที่เพลงไงคืนนี้
อยากได้อีกครั้งอยากได้อีกครั้งเอออยากได้อีกครั้งเออ
อยากได้กี่ครั้ง เออ
ไม่ได้อีกครั้งเออ
เออ อยากได้คืนนี้
โอ้ยแม่
อยากได้กี่ครั้ง
เออ จะเอาสักกี่ครั้งดีคะแม่เหรอ
เออ
เอากี่ครั้งดีแม่
ครั้งเดียวพอดูเดียวไรครั้งเดียวก็เบื่อนะหนูนะ
ไม่ได้ได้ เออ แล้วของแล้วของแม่กี่ครั้งคะ
พ่อแม่เออไม่มี
อะแม่ แม่แม่ก็ต้องขออนุญาตพวกลูกๆนะเออแม่
แม่ขออนุญาต
นี่แบบนี่กลืนกลืนน้ำลายกลืนน้ำลายกรึบกรึบ
เนี่ย รอให้ลูกแต่งกันได้ ให้ลูกมันแต่งกันได้เสร็จกันได้
เนี่ยคุณผู้ชมคะคุยกันด้วยความเป็นกันเองนะคะท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่ารักด้วยนะคะน้องน่ารักตลอดเลยเวลาเจอพี่ๆเนี่ยพี่เบนซ์เป็นคนตลกมากน่ารักมากเมื่อก่อนคิดว่าน้องเบนซ์เป็นนางเอกเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้แล้วว่าน้องเบนซ์เป็นคนตลกอะไรแบบนี้นะคะหลายคนก็เลยเข้ามาแซวเธอกันเพียบเลยละค่ะ